ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะต้องเลิกคิดว่าฉันทำไม่ได้ ถ้าพูดถึงความคิดที่ทำให้คนเราล้มเหลวเนี่ย ความคิดหนึ่งที่จะต้องติดอันดับต้นๆแน่นอนก็คือความคิดที่บอกว่าฉันทำไม่ได้ เพราะความคิดนี้นะคะ มันไม่ใช่จุดเริ่มต้นของสิ่งอะไรเลย มันไม่ใช่ความคิดที่ทำให้เกิดอะไรบางอย่างเลย แต่มันคือจุดจบของทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือจุดจบของความเชื่อมั่นในตัวเอง มันคือจุดจบของความเป็นไปได้ มันคือจุดจบของโอกาส มันคือจุดจบของความพยายาม และก็มันคือจุดจบของการเริ่มต้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเราทำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ เราก็จะไม่ลงมือทำ และก็ไม่แม้แต่จะลองหรือพยายาม เราอาจจะคิดว่าเรากำลังหลีกเลี่ยงความล้มเหลว แต่สิ่งที่เราไม่ตระหนักก็คือการไม่ทำ ก็คือความล้มเหลวในตัวของมันเองนั่นแหละ คนที่มีนิสัยชอบคิดว่าเราทำไม่ได้ มักจะเป็นคนที่ล้มเหลวหรือไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก เพราะสิ่งที่เขาไม่ทำย่อมมีมากกว่าสิ่งที่เขาทำ หรือแม้แต่สิ่งที่เขาทำมันก็ย่อมมีสิ่งที่ล้มเหลวมากกว่าสิ่งที่สำเร็จ เพราะความคิดที่ว่าเราทำไม่ได้ มันคือความคิดแห่งความล้มเหลว มันคือความคิดที่สร้างพลังในด้านลบ มันไม่ได้ช่วยสร้างพลังให้ความมุ่งมั่น มันไม่ได้สร้างให้คุณนั้นเชื่อมั่นในตัวเอง และทำให้คุณนั้นไม่ได้มีความพยายามที่จะทำ แต่มันกลับสร้างพลังแห่งความกลัว สร้างพลังแห่งความอ่อนแอ และก็ทำให้คุณนั้นอยากยอมแพ้ ไม่มีทางค่ะที่เราจะทำบางสิ่งบางอย่างได้สำเร็จ ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ แม้แต่สิ่งที่ง่ายที่สุด มันก็จะยากเกินไปสำหรับเรา ถ้าเราคิดว่าเราไม่มีความสามารถมากพอที่จะทำ ในทางกลับกัน ไม่มีทางที่เราจะล้มเหลวกับสิ่งที่ทำ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ ไม่มีทางที่เราจะล้มเหลวกับสิ่งที่เราทำ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อว่าเราทำได้ แม้แต่สิ่งที่ยากที่สุด ก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเรา ถ้าเราเชื่อว่าเรามีความสามารถพอที่จะทำ แม้ว่าบางครั้งการเชื่อว่าเราทำได้ อาจจะไม่ได้ทำให้เรานั้นทำสิ่งสิ่งหนึ่งได้สำเร็จในครั้งแรก แต่ตราบใดที่เราเชื่อ เชื่ออย่างสุดจิตสุดใจเลยว่าเรานั้นทำได้ เราก็จะไม่มีวันยอมแพ้ และก็จะไม่ล้มเลิกจนกว่าเราจะทำได้สำเร็จ ความคิดที่ว่าเราทำได้หรือว่าเราทำไม่ได้นั้น มันเหมือนกับปาฏิหาริย์นะคะ มันคือไม่ว่าเราจะคิดยังไง ผลลัพธ์มันก็เป็นแบบนั้นแหละ นั่นไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่เราเชื่ออยู่ในหัวอย่างเดียวที่ทำให้มันเกิดขึ้น แต่มันเป็นเพราะความคิดของเรากำหนดระดับความพยายามของเรา มันเป็นเพราะความคิดของเรากำหนดระดับความพยายามของเราด้วย คนบางคนล้มเหลวกับบางสิ่งที่ทำ คนบางคนล้มเหลวกับบางสิ่งที่ทำอย่างน่าเสียดายมาก เพราะว่าเขามัวแต่บอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ และแทนที่จะพยายามอย่างเต็มที่นะ มันก็จะเป็นกลายเป็นพยายามแค่เล็กๆน้อยๆ รู้สึกหมดพลัง รู้สึกอ่อนแอ และก็ยอมแพ้ในที่สุด แทนที่นะ จะดึงความสามารถของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ มันก็กลายเป็นดึงมันออกมาได้แค่ครึ่งครึ่งกลางๆ เล็กๆน้อยๆ แค่นั้นแหละ ความคิดที่ว่าเราทำไม่ได้มันก็จะสร้างขีดจำกัดให้กับทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่น ไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่น ความสามารถ และความพยายาม แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนจากคำว่าเราทำไม่ได้ เป็นคำว่าเราทำได้ เพียงแค่คำพูดนะคะที่บอกตัวเองง่ายๆแค่นี้ มันก็จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปในทันที จากที่เรามองเห็นความล้มเหลว เราจะมองเห็นความสำเร็จ จากที่เราดูถูกความสามารถของตัวเราเอง เราจะเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง จากที่เราไม่ค่อยจะพยายาม เราจะพยายามอย่างเต็มที่ และจากที่เรายอมแพ้อย่างง่ายๆ เราก็จะสู้จนถึงที่สุด ความลับของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือการเชื่อว่าพวกเขาทำได้ทุกสิ่ง เพราะพวกเขารู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะกำหนดผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำได้มากเท่ากับสิ่งที่เราเชื่อ ไม่มีสิ่งใดที่จะกำหนดผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำได้มากเท่ากับสิ่งที่เราเชื่อ คนที่ประสบความสำเร็จจะคิด เชื่อ และก็พูดว่าพวกเขานั้นทำได้จนเป็นนิสัย คิด เชื่อ และก็พูดว่าพวกเขาทำได้จนเป็นนิสัย จนแทบไม่มีสิ่งใดที่พวกเขาจะคิดว่าตัวเองนั้นทำไม่ได้เลย เพราะความจริงก็คือพวกเขาแทบจะไม่มีเวลาที่จะคิดแบบนั้น เพราะก่อนที่พวกเขาจะคิดว่าทำไม่ได้ พวกเขาก็จะลงมือทำ เพราะก่อนที่พวกเขาจะคิดว่าทำไม่ได้ พวกเขาก็จะลงมือทำ และนั่นมันคือนิสัยแห่งความสำเร็จที่คุณนั้นควรที่จะเอาเป็นแบบอย่าง เพราะมันจะทำให้คุณนั้นสามารถทำได้มากกว่าที่คุณเคยทำ มีโอกาสมากกว่าที่คุณเคยมี และก็ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นได้จริงๆแน่นอน ความลับของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือการเชื่อว่าพวกเขาทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะพวกเขารู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะกำหนดผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำได้มากเท่ากับสิ่งที่เราเชื่อ
ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณอย่าเลียนแบบคนอื่นทุกอย่าง ของขวัญที่เราทุกคนได้รับติดตัวมาก็คือความสามารถและพรสวรรค์ เราทุกคนนะคะล้วนมีความสามารถ และมีพรสวรรค์อยู่ในตัวเอง แม้ว่าจะแตกต่างกันก็ตาม และนั่นมันก็คือสิ่งที่ทำให้โลกนี้มีความสำเร็จที่หลากหลายเกิดขึ้น ถ้าเราทุกคนเกิดมาและก็เก่งในสิ่งเดียวกัน และก็ทำในสิ่งเดียวกัน โลกนี้ก็คงมีความสำเร็จอยู่แบบเดียว หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือว่า โลกนี้คงไม่มีความสำเร็จ เพราะถ้าเราทุกคนทำทุกสิ่งได้เท่าเทียมกัน ไม่มีใครด้อยกว่าหรือว่าเหนือกว่าใคร ในสิ่งที่เฉพาะเจาะจง ก็คงไม่มีใครที่ชื่นชมหรือยกย่องผลงานของใครว่าเป็นความสำเร็จทั้งนั้น ที่ยกตัวอย่างแบบนี้ก็เพื่อให้คุณนั้นเข้าใจว่า ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ หนทางมันไม่ใช่การพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคนอื่น แต่คุณจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่น มันก็จริงอยู่ที่ในความคิดของบางคน การที่เราทำบางสิ่งบางอย่าง การที่เราทำบางสิ่งบางอย่างตามคนอื่นแล้วประสบความสำเร็จก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ แถมยังเป็นทางลัดที่ง่ายกว่า แต่ถามว่าทุกครั้งที่คุณเลียนแบบคนอื่น คุณมีโอกาสมากแค่ไหนคะ ที่จะทำได้ดีหรือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเท่าเขา คุณมีโอกาสมากแค่ไหนคะ ที่จะประสบความสำเร็จได้แบบเขา และถึงแม้ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ คุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และรู้สึกชื่นชมในความสำเร็จของคุณมากแค่ไหน ถ้าคุณรู้ว่าความสำเร็จของคุณเกิดจากการเลียนแบบคนอื่นทั้งวิธีคิดและวิธีทำ ไม่มีอะไรที่เกิดจากความสามารถและความพยายามของคุณเอง และไม่มีอะไรที่ใช่ตัวคุณ ดังนั้นนะคะ ความสำเร็จนั้นจึงไม่ใช่ของคุณ ความสำเร็จคือสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จต้องการ แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการมากกว่าก็คือความภูมิใจในความสำเร็จของตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จอาจจะมองหาทางลัดที่จะประสบความสำเร็จอย่างเช่น เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ ใช้ความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจ หรือมองผลงานที่ประสบความสำเร็จของคนอื่นเป็นแนวทางในการที่จะคิด ที่จะสร้างสรรค์ และก็สร้างผลงานของตัวเอง แต่สิ่งที่พวกเขาจะไม่มีวันทำก็คือการเลียนแบบคนอื่นทั้งหมดในทุกสิ่งที่ทำ เพราะว่าการเลียนแบบคนอื่นนั้นหมายถึง คุณไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง คุณไม่มีความคิดสร้างสรรค์ และคุณไม่มีความสามารถ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ คุณจะไม่มีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง เพราะการไม่เคยให้โอกาสตัวเองได้ลองคิด และลองทำบางสิ่งด้วยความสามารถของตัวเอง มันจะทำให้คุณนั้นย่ำอยู่ที่เดิม และก็ได้แต่ก้าวตามหลังคนอื่นอยู่ร่ำไป นิสัยของคนชอบเลียนแบบคนอื่นในทุกสิ่งที่จะทำ มันก็จะทำให้คุณนั้นล้มเหลวหรือไม่ประสบความสำเร็จได้พอ พอที่จะ พอสมควรนะ มันจะสำเร็จแบบครึ่งๆกลางๆ เพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการที่คนเราจะประสบความสำเร็จก็คือการค้นพบตัวเอง และก็ค้นพบความสามารถของตัวคุณเอง คุณไม่มีทางที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นมีความสามารถอะไร และทำอะไรได้ดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม หรือไม่ว่าคุณจะทำได้ยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ตาม ถ้าสิ่งที่คุณทำไม่ใช่ตัวคุณ ไม่เหมาะกับคุณ และไม่ใช่สิ่งที่คุณได้ ไม่ใช่สิ่งที่คุณนั้นทำได้ดีที่สุด มันก็ย่อมไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง ดังนั้นนะคะ จงเลิกเลียนแบบคนอื่นในทุกสิ่งทุกอย่าง และลองพยายามค้นหาตัวเองดู ค้นหาพรสวรรค์ และก็ค้นหาความสามารถที่แท้จริงของคุณ และก็สร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมในแบบของคุณเอง การจะค้นพบสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตัวเอง และประสบความสำเร็จกับมันอาจจะต้องใช้เวลา แต่ ถ้าคุณมัวแต่เลียนแบบคนอื่น และไม่เริ่มค้นหามัน คุณก็จะไม่มีวันค้นพบมัน และความสำเร็จก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นค่ะ แม้การเลียนแบบคนอื่นมันคือเรื่องง่าย แต่จำไว้นะคะว่า สิ่งที่ง่าย มันจะไม่ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ สิ่งที่ง่าย มันจะไม่ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ ดังนั้นค่ะ แม้การพยายามคิดและทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง มันจะเป็นเรื่องที่ยากและก็ท้าทายกว่า แต่ลองพยายามดูค่ะ ลองทำอะไรก็ตามโดยไม่ต้องเลียนแบบคนอื่น และก็ใช้ความสามารถของตัวเอง แล้วในไม่ช้านะคะ คุณจะสนุกกับมัน ความสำเร็จมันคือสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จต้องการ แต่สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องการมากกว่าก็คือความภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองค่ะ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะต้องเอาคนที่สำเร็จเหนือกว่านั้นมาเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวคุณเองค่ะ คือคนที่ล้มเหลวเนี่ยมันจะมีนิสัยอยู่หลายแบบเลย แต่นิสัยอย่างหนึ่งที่แทบจะมีอยู่ในตัวของคนที่ล้มเหลวทุกคนก็คือการชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นของพวกเขานั้นมันไม่ใช่ในทางสร้างสรรค์สักเท่าไหร่ค่ะ หรือในทางที่มันจะส่งผลบวกต่อตัวเอง อย่างเช่น เมื่อพวกเขาเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่ด้อยกว่า หรือทำบางสิ่งที่ด้อยกว่า พวกเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองฉลาด ตัวเองเก่งและก็ดีพอแล้ว และก็จะคิดว่าพวกเขาไม่จำเป็นที่ต้องพัฒนาตัวเองอีกต่อไป ทำให้การพัฒนาของพวกเขานั้นหยุดอยู่แค่นั้น หรือเมื่อพวกเขาเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่เหนือกว่า หรือทำบางสิ่งได้เหนือกว่า พวกเขาก็จะรู้สึกต่ำต้อย รู้สึกแย่กับตัวเอง คิดว่าตัวเองไร้ความสามารถ หรือว่ามีความสามารถไม่เท่าเทียม หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้คู่ควร และความคิดนั้นมันก็จะบั่นทอนความเชื่อมั่นในตัวเองของพวกเขาด้วย หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือ คนที่ชอบคิดในแง่ลบกับคนที่เหนือกว่า อย่างเช่น ดูถูก ดูถูกว่าพวกเขาประสบความสำเร็จทั้งที่ไม่ได้มีความสามารถอะไร หรือว่าอาจจะอิจฉาริษยาในสิ่งที่เขาทำได้ดีกว่า หรือไม่ยอมที่จะเรียนรู้ และก็เอาแบบอย่างจากเขา เพราะความรู้สึกต่อต้าน และไม่ชอบในตัวเขา เพราะว่าพวกเขานั้นเหนือกว่าตัวเอง นิสัยเหล่านี้นะคะ มันคือนิสัยของคนที่ต้องการที่จะล้มเหลวมากกว่าประสบความสำเร็จ เพราะคนที่ต้องการจะประสบความสำเร็จจะต้องพยายามเรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่าง และก็ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแรงบันดาลใจ ในขณะที่คนที่ต้องการล้มเหลวจะทำแต่ในสิ่งที่ตรงกันข้าม ก็คือจะไม่ยอมเรียนรู้จากอะไรเลย และก็ไม่สามารถใช้สิ่งใดเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้ทั้งนั้นค่ะ ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลวก็คือ ถ้าคนที่ประสบความสำเร็จเห็นคนที่มีความสามารถมากกว่าตัวเอง หรือทำบางสิ่งบางอย่างได้ดีกว่าตัวเอง ก็พวกเขานั้นจะยกย่อง ชื่นชม ยอมรับในความสามารถ และก็ใช้ความสามารถ ใช้ความสำเร็จของคนเหล่านั้นมาเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวพวกเขาในทันทีค่ะ พวกเขาจะเรียนรู้สิ่งที่สามารถเรียนรู้ได้ ไม่ใช่พยายามเลียนแบบ แต่แค่ใช้วิธีคิดเท่านั้น และวิธีทำของคนเหล่านี้ พวกเขาก็เอาวิธีทำนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจ และพวกเขาก็พยายามในการพัฒนาความสามารถของตัวเองให้ดีขึ้นด้วย ไม่ใช่ว่าจะต้องแข่งขันหรือต้องทำให้ได้เหนือกว่าคนอื่น แต่เป้าหมายของพวกเขาก็คือการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ และก็ไปให้ถึงจุดที่ดีที่สุดเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าคนที่ล้มเหลวเห็นคนที่มีความสามารถเหนือกว่า หรือทำบางสิ่งบางอย่างได้ดีกว่า พวกเขาจะรู้สึกถูกบั่นทอนพลัง และถูกลดความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือไม่ก็ต่อต้าน และอาจจะปฏิเสธที่จะเรียนรู้จากคนเหล่านั้นก็ได้ ผลลัพธ์ที่พวกเขาจะได้ก็คือ เขาก็ยังด้อยอยู่เดิม ไม่ไม่อาจที่จะเท่าเทียมกับคนที่ประสบความสำเร็จได้ และก็ไม่มีไม่มีทางไม่มีวันที่จะเหนือกว่าคนเหล่านั้นได้ ถ้าคุณนะคะมีนิสัยแบบนี้คุณจะต้องตระหนักว่า นี่คือนิสัยแห่งความล้มเหลวค่ะ ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยด่วนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ โดยเริ่มจากการเรียนรู้มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จว่า คนที่เหนือกว่าเรานำพวกเขามาเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อที่จะผลักดันเรานั้นไปสู่ความสำเร็จ คนที่เหนือกว่าเราคือตัวช่วยที่จะทำให้เรานั้นได้เรียนรู้และก็ได้พัฒนา และคนที่เหนือกว่าก็คือแบบแบบอย่างของความสำเร็จที่ทำให้เรานั้นได้เชื่อมั่นได้ว่า ความสำเร็จนั้นมันมีอยู่จริง และมันก็สามารถเกิดขึ้นกับเราได้เช่นกัน คนที่ประสบความสำเร็จจะชอบมอง ชอบชื่นชม และก็ชอบเรียนรู้จากคนที่เหนือกว่า และพวกเขาไม่เคยหยุดทำแบบนั้น เพราะนั่นคือแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดที่ทำให้พวกเขายิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าไม่ว่าเราจะยืนอยู่ในจุดใดก็ย่อมมีคนที่เหนือกว่าเรา และนั่นก็คือสิ่งที่พวกเขาต้องการ เพราะจะทำให้พวกเขาไม่มีวันหยุดยั้งที่จะอยากเรียนรู้และพัฒนา ดังนั้นนะคะ จงเรียนรู้มุมมองของพวกเขา และก็สร้างนิสัยในการชอบใช้คนที่เหนือกว่า ให้เป็นแรงบันดาลใจอย่างพวกเขา และคุณจะทึ่งกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในชีวิตคุณค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จนั้นจะชอบมอง ชอบชื่นชม และก็ชอบเรียนรู้จากคนที่เหนือกว่า และพวกเขาก็ไม่เคยหยุดทำเช่นนั้น